คุณมาเทน้ำฉันทิ้งทำไมเนี่ย
ทำไม ขวดนี้มันมีชื่อเธอติดไว้เหรอ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
ทำไม อยากมีเรื่องกับฉันเหรอมาสิมามาสิ
คนอะไรวะเนี่ย นิสัยเสียชะมัดเลย
เชอะ นี่ว่าจะแน่
เอ่อ น้องครับ เอ่อคุณพอจะเห็นโทรศัพท์ของผมไหมครับ พอดีผมมานั่งตรงนี้ตอนออกไปน่าจะลืมหยิบไปด้วยอะครับ
ไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย นี่นี่มันใส่ร้ายกันนะ
เออเปล่าเปล่าเปล่านะครับผมแค่มาถามดูเฉยๆอะครับ คือว่า โทรศัพท์เครื่องนั้นมีแต่ข้อมูลสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยครับ เอ่อ ว่าแต่ คุณไม่เห็นจริงๆเหรอครับ
ไม่เห็นจะไปเห็นได้ยังไง ถามเซาซีอยู่ได้ไปไปหาที่อื่นนู่น
ครับต้องขอโทษด้วยนะครับ
โอ๊ย โอ๊ยเดินยังไงเนี่ยไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ผมขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมช่วยเก็บคืนให้
เออ เก็บให้หมดเลยนะห้ามหายแม้แต่ใบเดียวถ้าหายนะ เอาแกตายแน่ เอามาเอาคืนมา
เงินอะไร
นี่มันเงินของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
เงินมันอยู่ที่ผมก็ต้องเป็นของผมสิจะเป็นของคุณได้ยังไง
เฮ้ยนี่พูดแบบนี้หมายความว่าไงเอาคืนมาเลยนะ
เฮ้ยนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย กลางวันแสกๆคิดจะทำอะไร จะมาปล้นกันเหรอ
นี่นี่มันเงินของฉันนะ
จะเป็นเงินของคุณได้ยังไง ก็ไม่เห็นมีชื่อของคุณติดไว้ซะหน่อย
พูดแบบนี้หมายความว่าไงเนี่ย เอามาเอาเงินฉันคืนมา
เฮ้ย ถอยไป
โอ๊ย โอ๊ยคุณเอาเงินฉันคืนมาคุณเอามานะคุณเอาเงินมา คุณเอาเงินฉันคืนมานะคุณเอาเงินฉันคืนมาเอามา
อยู่ในนี้นะ คิดจะหนีไปไหน เอาเงินคืนน้องเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย นี่แกมายุ่งอะไรด้วยวะ เสือกเรื่องชาวบ้านนะถอยไปไกลเลยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาเงินคืนน้องเข้าไปเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะตีคุณให้น่วมแน่คอยดู
ใช่
นี่มันเรื่องของพวกเองสองคนไหมเนี่ย ฮะอยู่ดีไม่ว่าดีมาเสือกยุ่งเรื่องชาวบ้านนะ กลับไปเลี้ยงนมลูกเลยไป
หยุดดีๆนะหยุดฉันบอกให้หยุดไงหยุด
ถอยไปเลยนะ
คิดจะลองดีเหรอ ก็บอกให้คืนไง คืนมา
เออ เอาไป ถอยไป
หยุด ฉันบอกให้หยุดไง เฮ้ยนี่พวกคุณทำไมไม่ช่วยจับโจรไว้เนี่ยปล่อยให้มันหนีไปแบบนี้ได้ไง พวกคุณรู้ไหมว่า
คุณครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้จับโจรมาให้คุณ แต่ ผมเอาเงิน ที่โจรเอาไปคืนมาให้คุณครับ
ใช่ค่ะ ได้เงินคืนก็ดีแล้วนะคะ ส่วนไอ้โจรคนนั้นอะ เดี๋ยวเราค่อยไปแจ้งความจับมันทีหลังเอาก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ ว่าแต่คุณไม่เป็นไรนะครับ
คือ คือว่า
ทำอะไรเนี่ย
เออ ก็มาเก็บของเก่าไง โทรศัพท์ใครวะเนี่ย
เอ่อคุณครับ
อะไรมีอะไร
คนนี้ผมให้ครับ
ขอบใจ
เอ่อคุณพอจะเห็นโทรศัพท์ของผมไหมครับ
ไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย พี่คะ
อ๋อครับ
หนูเอาโทรศัพท์มาขายค่ะ ไม่ทราบว่าได้เท่าไหร่คะ
สักครู่นะครับ โอ้ย เครื่องนี้ผมให้สองหมื่นนะครับ
สองหมื่นเหรอคะ ขายค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโทรศัพท์เครื่องเดียวจะได้เงินเยอะขนาดนี้ รู้งี้ไม่เก็บขวดขายแล้ว พี่คะ หนู หนูขอโทษนะคะ หนูขอโทษจริงๆนะคะ หนู หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกแล้ว หนูจะพอใจในสิ่งที่หนูมี หนูจะไม่ขโมยของคนอื่นแบบนี้อีกแล้วค่ะ
คุณคะ คนที่หลงผิด แต่รู้จักกลับตัวกลับใจ คุณน่าจะให้โอกาสน้องเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ น้อง เดี๋ยวพาพี่ไปเอากระเป๋าพี่คืนด้วยนะคะ แล้วอย่าให้มีครั้งต่อไปอีกละ
ค่ะ ได้ค่ะ
น้อง พี่จะถือซะว่าน้องรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วอีกอย่าง ที่จริงแล้วน้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วก็เอาเงินไปก็ยังได้ แต่เลือกที่จะสารภาพความจริงออกมา พี่ยังเห็นว่าน้องยังมีความดีหลงเหลืออยู่ ครั้งนี้พี่จะไม่เอาเรื่อง แต่ครั้งหน้ายังทำเรื่องแบบนี้อีก พี่จะเอาเรื่องจริงๆด้วยนะ
ค่ะ หนูสัญญาค่ะ ว่าหนูจะไม่ทำแบบนี้อีก ให้อภัยหนูสักครั้งนะคะ
อืม แล้วไปขายโทรศัพท์ร้านไหน พาพี่ไปเอาคืนด้วย พี่ต้องใช้โทรศัพท์
ได้ค่ะ ทางนี้เลยค่ะ น้อง ถึงแล้วนะ อ๋อ เฮ้ย น้อง ยังไม่ได้จ่ายเงินพี่เลยนะ พี่จะเบี้ยวพี่เหรอ กลับมาเดี๋ยวนี้นะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด พี่บอกให้หยุดไง หยุด พี่บอกให้หยุดไง หยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดหยุดสิ
น้องน้องระวังระวังระวังน้องน้อง น้อง น้อง น้องเป็นอะไรหรือเปล่า หนีอะไรมาเนี่ย
นี่นางเด็กชั่วจะวิ่งหนีฉันไปถึงไหนฮะ
พี่ พี่ช่วยหนูด้วยนะคะช่วยหนูด้วยนะคะ
เออ คุณ ใจเย็นนะครับมีอะไรค่อยพูดค่อยจากัน
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณอย่ามายุ่ง มานี่เลยนะจ่ายเงินมา
นี่ น้อง น้อง จะไม่ให้พี่ไม่ยุ่งไม่ได้หรอกนี่มันด้ามบริษัทพี่นะ จะไปไหนก็ไปเลยนะ ไม่งั้นผมจะเรียกรปภมาลากตัวไปเดี๋ยวนี้แหละ
ได้ฉันเองก็ไม่อยากอธิบายให้เสียเวลาเปลืองน้ำลายฉันหรอกนะ ถ้าคุณอยากรู้ก็ถามมันสิ ว่าทำเรื่องอะไรไว้
น้อง สรุปมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ว่าพี่เขาพูดถึงเรื่องอะไร
ได้ เดี๋ยวฉันจะบอกให้คุณฟัง ฉันทำงานขับรถผ่านแอป แล้วเมื่อคืน ตอนดึกดึกดื่นดื่นน้องเขาก็เรียกฉันขับรถให้มาส่งถึงที่นี่พอฉันขับมาถึง น้องเขาก็ไม่ได้จ่ายเงินฉัน แถมยังวิ่งหนีฉันอีก นี่น้องดูจากภายนอกแล้วน้องก็ดูมีการศึกษานี่ ทำไมถึงได้เป็นคนปลิ้นปล้อนแบบนี้เนี่ย
น้อง ที่เขาพูดเรื่องจริงเหรอ
ไม่จริงค่ะไม่จริงนะคะ
น้อยนี่จะพูดอะไรอ่ะก็ช่วยมีจิตใต้สำนึกหน่อยสิ ฉันอุตส่าห์ขับรถมาส่งตั้งไกล จากฝั่งมาถึงกรุงเทพระยะทางมันตั้งแปดร้อยกว่ากิโลเลยนะ แล้วอีกอย่าง ฉันก็มีครอบครัวมีความรับผิดชอบเหมือนกัน ช่วยเห็นใจกันบ้างสิ
นี่น้อง ที่พี่เขาพูดก็ถูกนะ คนเราทุกคนต่างก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ เงินทองกว่าจะหามาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ถ้าน้องได้ทำจริงๆอย่างที่พี่เขาพูดก็ยอมรับมาเถอะ
คือ ใช่ค่ะหนูทำจริงๆ
แล้วทำไมไม่จ่ายเงินให้พี่เขา
ไม่ใช่ว่าหนูไม่อยากจ่ายนะคะพี่ แต่หนูไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท
ไม่มีเงิน เอ้า แล้วน้องมาทำอะไรที่กรุงเทพ ระยะทางมันตั้งแปดร้อยกิโลไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะ
คือว่า หนูมาหาแฟน เขาบอกหนูว่า ถ้ามาถึงกรุงเทพ เขาจะจ่ายค่ารถให้หนู แต่พอหนูมาถึงที่นี่ หนูก็ติดต่อเขาไม่ได้อีกเลย ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลน้องจี๊บ ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้หนูอยู่ที่ปั๊มปตทที่อยุธยาแล้วค่ะ
งั้นดีเลย น้องจิ๊บเดี๋ยวแวะที่เซเว่นให้พี่หน่อยนะ ซื้อถุงมาให้หน่อย พอดีที่พี่ซื้อไว้มันหมดแล้วอะ
เอ่อ พี่ คือว่าครั้งนี้ที่หนูไปหาพี่ที่กรุงเทพ เพราะว่าหนูอยากจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งอยากจะบอกพี่นะคะ คือว่า ตอนนี้หนูท้องได้เดือนหนึ่งแล้ว เราคงจะนอนด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ
ฮะ จิ๊บ นี่เธอท้องเหรอ พี่จะบอกอะไรให้นะ พ่อแม่พี่รับไม่ได้หรอกนะ ที่จะให้พี่มีลูกมีเมียช่วงอายุแค่นี้ จิ๊บหาพ่อให้ลูกเองเถอะนะ แค่นี้แหละ
เอ่อพี่ พี่
นี่น้องเข้าห้องน้ำตั้งนานแล้วนะมัวทำอะไรอยู่เนี่ย รีบๆหน่อยสิเดี๋ยวพี่ไปส่งน้องเสร็จพี่ก็ต้องตีรถกลับอีก นี่ ร้องไห้อยู่นั่นแหละ ตกลงจะเอาไงเนี่ยจะไปต่อหรือว่าจะกลับกับพี่ จะเอาไง
เออ ไปต่อค่ะ ไปต่อ
เออ
ติดต่อไม่ได้มันไปยากอะไร ก็ไปหาเขาที่บ้านหรือว่าที่ทำงานก็ได้นี่
หนูไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาทำงานอยู่ที่ไหน
อะไรนะ นี่น้องเป็นแฟนกันยังไงเนี่ย แม้แต่ที่อยู่ก็ไม่รู้จัก ถ้าเป็นแบบนี้พี่ก็คงช่วยอะไรไม่ได้หรอก แต่ยังไงน้องก็ต้องจ่ายเงินให้พี่เขานะ หนีมาแบบนี้ไม่ถูกต้อง หรือไม่ก็ น้องก็ไปติดต่อที่บ้านดูไหมอ่ะเผื่อจะช่วยอะไรได้
ไม่ได้นะคะ ติดต่อที่บ้านหนูไม่ได้นะคะพี่
เดี๋ยวนะ นี่น้องอย่าบอกนะว่า น้องหนีออกมาโดยที่ไม่บอกพ่อแม่อะ น้องเอ้ย
นี่น้อง มีเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออ
คือว่า หนูรู้จักแฟนหนูผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ เมื่อวานหนูไปตรวจที่โรงพยาบาล คุณหมอเขาบอกหนูว่า หนูท้อง
ฮะ
แต่หนูเคยเจอแฟนหนูแค่ครั้งเดียวเองนะคะพี่ หนูไม่รู้ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น หนูก็เลยตัดสินใจมาหาเขาที่กรุงเทพ แต่พอหนูมาถึง หนู หนูก็ติดต่อเขาไม่ได้
คนสมัยนี้เนี่ยเนาะมันน่ากลัวจริงๆเลยนี่รู้ตัวไหมเนี่ยว่าถูกหลอกแล้ว
แต่น้องอายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสอง เงินติดตัวก็ไม่มีสักบาท เออ คุณครับ ว่าแต่ ค่ารถทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ค่ารถแปดพัน แต่ฉันคิดให้แค่หกพันแล้วกัน
ครับงั้น เดี๋ยวผมจะจ่ายแทนให้น้องเขานะครับ นี่ครับ
เอ่อ คุณคะมันจะดีเหรอคะแต่ว่าคุณไม่ได้รู้จักกับน้องเขาเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เรื่องเล็กน้อยเอง อย่างผมก็รู้เรื่องน้องเขาหมดแล้ว ถ้าจะให้ผมเมินเฉยผมคงทำไม่ได้หรอกครับ โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
นี่น้อง ต่อไปจะทำอะไรก็คิดให้มันรอบคอบนะ
หนูขอโทษนะคะพี่
ทีนี้จะเอายังไงต่อ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ พูดเป็นแต่คำว่าไม่รู้ นี่น้อง อายุยี่สิบสองแล้วนะ หัดคิดอะไรเป็นได้แล้ว งั้นเอางี้ โทรกลับไปหาพ่อแม่ เผื่อเขาจะช่วยอะไรได้บ้าง
ไม่นะคะพี่ หนูไม่กล้าโทรไปหนูกลัว
นี่น้อง ฟังพี่นะ พ่อแม่ทุกคนน่ะต่างก็รัก และเป็นห่วงลูกกันทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าเราจะทำผิดอะไร พ่อแม่ก็พร้อมที่จะให้อภัย แล้วอีกอย่าง ปัญหานี้มันก็ใหญ่เกินไปที่น้องจะแก้คนเดียวได้นะ กลับไปหาครอบครัว ไปหาทางออกที่ดีที่สุดด้วยกัน การที่พ่อแม่เลี้ยงเราได้เติบโตมาถึงทุกวันนี้ก็เป็นเพราะความรักนะ ถ้าน้องรักแม่ น้องก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้พ่อแม่ต้องเป็นห่วงแบบนี้ พี่ว่าตอนนี้อ่ะ พี่ว่าพ่อแม่ก็คงเป็นห่วงแย่อยู่แล้ว นี่ฟังพี่นะ คนเราทุกคนอ่ะ ไม่มีใครไม่เคยทำผิดหรอก แต่ในเมื่อเราทำผิดแล้วเราก็ต้องกล้าที่จะยอมรับความผิด และเผชิญหน้ากับความจริง กลับไปบอกพ่อแม่ พี่มั่นใจว่าพ่อแม่ก็ต้องเข้าใจแล้วก็ให้อภัยเราได้แน่นอน อ๋ออีกเรื่องหนึ่ง ส่วนผู้ชายพันนั้นน่ะ ปล่อยไปเถอะ คนที่ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย ไม่กล้าที่จะยอมรับความจริง คนแบบนั้น ไม่ควรที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวหรอก พี่เองก็พูดให้เราฟังได้แค่นี้แหละ ที่เหลือก็สุดแล้วแต่น้องจะตัดสินใจเองนะ เอาไงต่อ
หนูว่า หนูกลับบ้านดีกว่าค่ะ
ดีแล้ว ตัดสินใจได้ถูกแล้ว อ่ะ เอาเงินนี้ไป ไปจ่ายค่ารถ ส่วนเงินที่เหลือ ก็ไปซื้ออะไรกินระหว่างทาง
พี่คะ หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ แต่ว่า เงินนี้มันมากเกินไป หนูไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้หรอกค่ะ
ไม่จำเป็นอะไร อย่านึกถึงแต่ตัวเองสิ ยังมีอีกคนหนึ่งนะ ที่กำลังจะลืมตาดูโลกที่สวยงาม อ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่
ไปเดี๋ยวพี่ไปส่งที่ขนส่ง
จี๊บแกซื้อมอไซค์ฉันเถอะนะฉันต้องการใช้เงินอะจี๊บ
เออ เออ
จี๊บ
อิงฟ้าฉันไม่ซื้อ
แต่ว่าฉันขายแกแค่หมื่นเดียวเองนะแกซื้อไปเถอะฉันขับมาแค่ไม่กี่ปีเองนะนะจี๊บนะนะ
อ่ะ งั้นก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันซื้อไว้ให้พี่โอขับไปทำงานก็แล้วกัน จะได้สะดวกขึ้น
จ้ะดีจ้ะ
แหมแหมแหม จิ๊บ นี่แกจะซื้อมอไซค์ทั้งทีจะซื้อของแค่มือสองเหรอ
ฉันแค่จะซื้อไว้ให้พี่โอขับไปทำงานเท่านั้นเอง ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอก เอออิงฟ้าหมื่นหนึ่งใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะ ลองนับดู
ไม่ต้องนับหรอกไม่เป็นไรแกขับไปเถอะนะ
งั้นฉันขับไปแล้วนะ จ้ะ
อิงฟ้า นี่เธอขายรถให้จิ๊บแค่หมื่นเดียวเองเหรอ
อืม
แต่ฉันดูไปรถคันนั้น แกซื้อมาตั้งสามสี่หมื่นเลยนะ
ใช่ แต่ว่าฉันเอารถไปล้มมา ฉันพักฟื้นเป็นเดือนเดือนน่ะฉันก็เลยไม่กล้าขับ ฉันก็เลยว่าขายไปดีกว่า
งั้นเอานี้ไหม ฉันเพิ่มให้เธอห้าพันเป็นหมื่นห้าเธอขายรถให้ฉันเลย
จะดีหรอน้ำขิง แต่ว่าฉันขายไปให้จิ๊บแล้วนะ ถ้าฉันไปเอาคืนมันคงจะดูไม่ดีหรอก
อิงฟ้า นั่นมันรถของเธอนะ เธอจะขายให้ใคร มันก็สิทธิ์ของเธอ ไม่มีใครว่าอะไรเธอได้หรอก
เออ มันก็จริงของเธอเนาะ งั้นรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันไปเอารถคืนก่อน
ได้ได้งั้นรีบไปเลย
พี่โซ่ ฉันเอาไข่ไก่สิบฟองจ้ะ
จิ๊บ สิบปีสิบชาติเธอก็เดินมาซื้อของที่ร้านผมโดยตลอด วันนี้นี่ยังไงเนี่ยขับมอไซค์มา แล้วไอ้มอไซค์คันนี้มันก็เป็นของอิงฟ้าด้วยมันขี้งกสักขนาดนั้นมันให้เธอยืมด้วยเหรอ
อิงฟ้าเหรอ รถคันนี้ฉันก็ซื้อมาจากอิงฟ้านั่นแหละพี่ ฉันบอกว่าไม่เอาไม่เอา ก็ให้ฉันช่วยซื้ออยู่นั่นแหละ
ซื้อเหรอ เออจิ๊บ มีพัสดุของเธอมาด้วยผมช่วยเก็บไว้ให้อ่ะ กล่องอะไรไม่รู้เบาๆอ่ะ
ขอบคุณนะ
ว่าแต่มันคืออะไรอ่ะจิ๊บ
อ๋อ ในนี้เป็นเสื้อที่ฉันสั่งให้พี่โยน่ะ
เสื้อไอโย โอ้โหจิ๊บ เธอสองคนเป็นผัวเมียมาตั้งนานแล้วนะ ยังมีซื้อเสื้อให้กันอีกเหรอ ก็นึกว่าเพิ่งรักกันใหม่ๆ
ไม่ขนาดนั้นหรอกพี่โซ่ วันๆพี่โยเขาก็ทำแต่งาน ไม่เคยได้ใส่เสื้อใหม่เหมือนคนอื่นเขาหรอก ฉันก็เลยสั่งเสื้อมาให้เขาใส่นะ แล้วอีกอย่างนะ ร้านเนี้ยเขามีโปรโมชั่นด้วยนะ
<laughs> จริงเหรอ ร้านไหนอะจิ๊บส่งเว็บมาให้พี่หน่อยสิ เดี๋ยวว่างๆพี่จะกดเข้าไปดูว่ามันจะถูกสักแค่ไหนเชียว
ได้ค่ะ
จิ๊บ จิ๊บรอก่อน
อ้าว
จิ๊บ รถคันนี้อ่ะฉันไม่ขายแกแล้วนะ ฉันขอคืน อ่ะ นี่เงิน
อ้าว ก็เมื่อกี้เธอขายฉันแล้วนี่ แล้วทำไมอยู่ๆถึงมาเปลี่ยนใจล่ะอิงฟ้า
ก็รถคันนี้อ่ะเขาขายกันอยู่ที่หมื่นห้าไม่ใช่หมื่นหนึ่งถ้าแกจะเอาอ่ะก็เพิ่มมาอีกห้าพันนะ
เดี๋ยวนะ แต่เธอเป็นคนบอกฉันเองว่าเธอขายหมื่นนึง
จิ๊บแกน่าจะฟังผิดน่ะ มอไซคันนี้ราคาหมื่นห้า นี่จะเอาไม่เอา
เออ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  ฉันไม่เอาแล้ว แกเอารถของแกคืนไปเลยนะ เอาเงินฉันคืนมาด้วย
นี่อิงฟ้า ผมจำได้นะ ว่าครั้งก่อนแกเอามอไซค์เนี่ย ไปล้มสไลด์เข้าคลอง กว่าจะเอาขึ้นมาก็ตั้งหลายวัน แล้วไอ้เป้อะมันเป็นคนซ่อมมอไซค์ของเธอ มันบอกแล้วว่ามอไซค์คันเนี่ยเครื่องยนต์มันพังไปหมดแล้ว ห้าพันยังจะขายได้ยังไม่รู้เลยนี่แกไปขายให้จิ๊บเขาตั้งหมื่นนึงเลยเหรอ
โซ่ นายนี่มันจริงๆเลยนะ รู้เรื่องชาวบ้านเก่ง นี่ไม่ต้องมาสารแหน่เรื่องของฉันเลยนะ ฉันจะขายเท่าไหร่ มันก็เรื่องของฉัน แล้วอีกอย่าง ตอนนี้ฉันก็ขายได้แล้วด้วย น้ำขิง มาพอดีเลย มามารถคันนี้ฉันเอาคืนมาได้แล้วนะ
อิงฟ้า ฉันได้ยินหมดแล้วนะ รถคันนี้ฉันไม่เอาแล้ว
อ้าว น้ำขิง ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้เนี่ย ไม่รักษาคำพูดเอาซะเลย เมื่อกี้ก็บอกว่าเอา ตอนนี้มาบอกว่าไม่เอา ฉันขายให้จิ๊บก็จบจบไปก็ดีแล้ว เธอไม่เอาก็ไม่เป็นไร ฉันไปขายให้จิ๊บก็ได้
เออ เธอจะไปขายให้ใครก็ไปขายเถอะ รถไม่มีคุณภาพแบบนี้ไม่ต้องมาหลอกขายให้ฉันหรอก
น้ำขิง แต่ว่าเธอเสนอราคานี้เองนะ น้ำขิงเฮ้ยไม่เอาก็ไม่เอา ไปขายให้จิ๊บก็ได้เว้ย เฮ้ย
อิงฟ้า เธอจะขายอะไรให้จิ๊บอ่ะ
พี่โซ่ เมื่อกี้หนูลืมเอาไข่ไป หนูจ่ายเงินแล้วใช่ไหม
ใจแล้วจิ๊บก็ว่ารีบไปว่าจะเอาให้แล้วเนี่ย อะ
จิ๊บ ฉันเปลี่ยนใจแล้วนะ มอไซค์คันนี้ฉันขายแกเหมือนเดิมหนึ่งหมื่น
อะไรนะอิงฟ้า เธอจะขายมอไซค์คันนี้ให้จิ๊บเหรอ
ใช่ค่ะพี่โย ก็ฉันเห็นพี่เดินไปทำงานทุกวัน ฉันสงสารพี่น่ะ แล้วอีกอย่างอิงฟ้าเขาก็เอามอไซค์มาขายถูกๆ ฉันก็เลยจะซื้อไว้ให้พี่เขาไปทำงานไง
ใช่จิ๊บ อ่ะ นี่กุญแจนะ
หมื่นหนึ่งใช่ไหม
จ้ะ
นี่จิ๊บ จิ๊บ เธอรู้ไหมว่ารถคันนี้ อิงฟ้ามาเอาไปล้มมา แช่น้ำตั้งหลายวัน เครื่องพังหมดแล้ว เอาไปขายที่อื่นห้าพันเขาจะเอาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่นี่มันหลอกขายให้คนที่ไม่รู้เรื่องรถอย่างเธอตั้งหมื่นหนึ่ง ไม่ต้องเอาหรอกนะ อิงฟ้า เธอไปหลอกขายให้คนอื่นไป
จี๊บ ฉันขายให้แกห้าพันก็ได้นะ ไปโอนตอนนี้เลย
จริงเหรอ
ห้าพันก็ไม่เอา
พี่โย แต่อิงฟ้าเขาขายให้เราถูกมากแล้วนะ เอาเถอะ ซื้อเถอะพี่นะ
ไม่เอาจิ๊บ ถึงเขาจะขายถูกแค่ไหน หรือว่าจะให้ฟรี พี่ก็ไม่เอา คนที่มีนิสัยใจจืดใจดำ หลอกได้แม้กระทั่งเพื่อน แบบนี้ไม่ต้องคบให้เสียเวลาหรอก ไปกลับบ้าน
อ๋อไม่เอาก็ไม่เอา ฉันไปขายต่อที่อื่นก็ได้เว้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ยไม่สตาร์ทไม่ติดวะ เฮ้ย พี่ซ่อมาช่วยซ่อมรถหน่อยสิ
มันซ่อมไม่เป็นหรอก
เฮ้ย โอ้ย